สวัสดีค่ะพบกับรายการขยมตรมกนวยรีพอร์ตพบกับดิฉันนางสาวโสวพิช,ชาดาอัครบดีศรีปทุมมาและดิฉันนางสาวพรพิชชาโอลาอธิพรพานิ์ไปติดตามว่าข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะพบศพนักเรียนกระเทยที่ป่าละเมะหลังโรงเรียนถูกฆ่าและไม่ข่มขืนคาาข่มข,ขืนไม่ลงน้องลิงใส่บิกินี่ไปไล่วควายกับแม่เจอควายขวิดตายเกิดเหตุสลดปลาดุกซ้มเมื่อกี้กันตายคาดจมน้ำตาย เด็กนักเรียนกระเธอไปช่วยแม่ขุดปูเจองูกัดกัดงูต่อเข้าโรงพยาบาลทั้งคนและงูขอขอบคุณน้ำนมตรามะลิปีไม่ใหญ่ไม่ต้องกินขอขอบคุณพัดลมฮาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึงขอขอบคุณโรงพยาบาลยันฮีที่ทำตั้งแต่หัวยันไอฮีขอขอบคุณครีมตาซิตี้ใช้ง่ายใช้ดีไม่มีออยขอขอบคุณพัดลม